แหมสวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวของนะฮะ ว่าแล้วก็เปิดไฟจอคอมปัง ดูผีหลอกขึ้นมาหน่อยนะ <laughs> ปิดแล้วกันฮะ ตึ๊บ อ่ะ โอเค นี่ฮะ จะมารีวิวของนี่สั่งมา <laughs> เดี๋ยวนะ เพื่อนกดเพย์ฮะ อ่ะ โอเค มี่ฮะ นี่ครับ ได้รับการชี้แนะมาจากในกลุ่มจัดโต๊ะคอมเนี่ยนะครับ ว่าถ้าอยากได้ไขควงสักอันหนึ่งนะฮะ ซื้อตัวไหนดีครับ บอกว่าซื้อมี่นะฮะครับ โอเค นี่ฮะ กดดังแก๊กเลยนะฮะ ปุ๊บแล้วออกมานะครับผม ก็นี่ครับ โอเค ออกมาแล้วนะฮะ เป็นชุดไขควงไฟฟ้านะฮะ มีหัวทั้งหมดอีก ยี่สิบสี่ อันนะครับผม วิธีกดใช้นะก็กดมาปิ๊ก นี่นะฮะ แล้วเราก็จะมีหัว อันนี้นะครับ มีหัวนะฮะ เราก็เลือกไขควงนะครับ เสียบเข้าไปฮะ เสียบปุ๊บ ตรงนี้ปรับได้นะฮะ ความแรง ระดับเบอร์หนึ่งนะฮะ เบอร์สองนะฮะ แล้วกดนี่ฮะ ดูนะฮะ มากดไม่โดน นี่ฮะ แล้วมีไขเข้าไขออกใช่ไหมครับ อันนี้ครับ คือเรียกว่า ไขอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะ คิดว่าตัวนี้เพียงพอ แต่คิดว่าถ้าสมมุติว่าของใหญ่ๆหนักๆที่แบบไขแบบไขไม้อะไรเนี้ยขันไม้เนี่ย คิดว่าตัวนี้ไม่พอฮะเล็กไป แต่ว่าถ้าแบบนิดๆหน่อยๆผมคิดว่าตัวนี้โอเคเลย ที่สำคัญนะฮะ มันเล็ก เวลาไขอะไรที่มันอยู่ในซอกอะไรเงี้ย มันไขง่าย แต่ถ้าแบบเป็นปืนใหญ่ๆเนี่ย บางทีมันขันยากเหมือนกันนะ ก็ใช้ตัวนี้น่าจะโอเคครับ ราคาไม่ถึงพันบาทฮะ ซื้อ Lazada มานะครับผม ไขควงมี่นะครับ ท่านใดสนใจลองหาใน Lazada Shopee กันดูนะครับผม โอเค ก็ขอมารีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ